สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้าของเรานะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับพี่นะครับกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ก็ในชุดนี้หนึ่งชุดเลยพี่นะครับเออว่านะครับนะมีพระที่หลากหลายนะพี่พี่ได้เลือกนะครับชมกันในชุดรอบเช้านะครับนะทางช็อตเด็ดพระเครื่องพี่น้ำมีอะไรพี่พี่รับชมกันบ้าง เดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับช็อตเด็ดในชุดเช้านี้นะครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายการแรก นะครับรายการแรกนี่นางพญาเลยพี่นะครับเราจัดต้องจัดเด็ดเลยอ่านะครับจัดต้องจัดเด็ดๆหน่อยนี่ดูเนื้อเนี่ย พิมพ์สังกตินะครับนางพญา โอ้ยเอ้ยนะครับ ราคารอบเช้านี่หวานเจี๊ยบนะครับพี่พี่จ๋าหวานเจี๊ยบเอาอีกสามร้อยนะครับนางพญาครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สังกตินะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็ปู่สุกเลยพี่นะครับ เนื้อแดงนิยม นะครับพี่จ๋านี่ครับพี่หลวงปู่สุกนะ โอ้โหดูพิมพ์เด นี่ดูพิมพ์ดูทรงดูคราบความเก่าธรรมชาตินะครับ ปู่สุกปากคลองมะขามเฒ่า จัดไปพี่อีกสามร้อยนะครับ เนื้อแดงพี่นะพิมพ์รัศมี สามร้อยบาทนะครับพิมพ์รัศมีเอาไปสามร้อยนะครับซุ้มกอบหลวงพ่อนงนะครับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อนงในชุดรอบเช้าครับพี่นะครับ มาหาพี่ๆสมาชิกอีกแล้วกับหลวงพ่อนงของเรานะครับหนึ่งชุดในรอบเช้านะครับ ดูเนื้อดิพี่เอ้ยดับสวยๆเลยซุ้มกอบหลวงพ่อนงนะครับ ใครกำลังตามหาอยู่กับพี่นะต้องจัดแล้วราคาเบาๆสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อครับพี่เห็นไหมแนวดูผ้าพระที่พี่หลากหลายนะเหรียญบ้างนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหมครับพี่อุ้ยสวยจริงนะครับพี่จ๋าสวยจริงเก่าจริง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับด้านหลังก็พี่เป็นเหรียญมหาลาภนะนะครับปีหนึ่งหก มหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเหรียญกลม สามร้อยนะครับนี่ไม่ต้องไปแรงนะครับอ่าไม่ต้องไปแรงแบ่งได้เราต้องแบ่งนะครับพี่จ๋าไม่ต้องไปแรงครับพี่นะแบ่งได้เราต้องแบ่ง นะครับนี่ครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะเป็นเหรียญหล่อเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์นะครับก็คาบทองยังเป็นเม็ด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 อยู่เลยพี่ไหมเนี่ยร่องรอยคาบทองนะ เห็นไหมพี่นะร่องรอยคาบทองเนื้อสำริดครับพี่นะครับเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์หล่อครับพี่หล่อโบราณนะ เอาไปอีกสามร้อยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจัดไปเลยพี่สามร้อยบาทนะครับนี่รัวให้เลยนะครับมาถึงก็ใส่กันแหลกเลยพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับนี่ขุนแผนอยุธยาครับพี่นะครับพี่ดูความพริ้วดูเนื้อดินนะครับเม็ดมวลสารและคราบความเก่า นะครับพี่จ๋าเม็ดมวลสารและคราบความเก่าครับพี่นะครับองค์นี้นะ โอ้โหนี่สวยจริง นะครับสวยจริงไม่ต้องไปอิงนิยายเลย พระได้เดิมดิพี่นะพระได้เดิมด้านหลังมีคราบทองด้วยนี่เดี๋ยวจะหาไม่บ้านจริงพี่หลังยังแผ่นทองยังติดอยู่เลยพี่นะครับนะแผ่นทองยังเดิมๆอยู่เลยสำหรับองค์นี้นะนะครับเอา สามร้อยนะครับขุนแผนเนื้อดินยุทธยานะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับพี่จ๋าสามร้อยเบาๆนะครับอ่าสามร้อยเบาแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์พระรอดใหญ่นะครับเนื้อว่านนะครับโอ้ยแก่กากยายักษ์ เอาดูเนื้อว่านเนี่ย บอกแล้วว่านสวยว่านเดิม นะครับสำหรับเนื้อว่านตรงนี้นะ สามร้อยบาทนะครับพระรอดเนื้อว่านนะครับเอาไปสามร้อยนะครับพี่จ๋าพระรอดเนื้อว่านเอาไปสามร้อยนะครับเส้นได้มีใครเส้นได้บางขุนพรหมนะนะครับคือพี่ดูความเก่าเขาเนี่ย นะครับพี่ดูความเก่าคราบร่องรอยการลงกุความเป็นธรรมชาตินะพี่นะเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยกำลังมองหาอยู่นะพี่นะสำหรับเส้นได้บางขุนพรหม โอ้โหแล้วดูเนื้อดูคราบกุดิ ให้เก่าจริงครับพี่นะครับเก่าจริงเดิมจริง เอาไปสามร้อยนะครับอ่าเก่าจริงเดิมจริงครับพี่นะเอาไปสามร้อยบาทนะครับสำหรับ อ่าเส้นได้นะครับบางขุนพรหมนะสามร้อย นะครับบางขุนพรหมเส้นได้สามร้อยหลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวพี่มาดูความเก่าเขาแล้วกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมนะ นะครับพี่พี่จ๋าพี่ลองดูความเก่าเขาแล้วกันนะครับเก่าจริงไม่จริงนะครับเป็นเนื้อตะกั่วรอยจานยังอยู่เลยแต่จานอาจจะแผ่วหน่อยนะต้องเอียงก็ไฟ เห็นไหมต้องเอียงก็ไฟพี่นะครับจานอาจจะแผ่วหน่อยนะถึงจะแผ่วปานใดก็พี่ความเก่าเขาทะลุจอ สามร้อยบาทนะครับพ่อเดิม พ่อเดิมเอาไปสามร้อยจอบหลวงพ่อไปนะครับเก่าขนาดไหนเรารับชมไปพร้อมกันนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะพื้นผิวนี่แตกรายงานเลยพี่โลหะการเซตตัวนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับโลหะการเซตตัวและร่องรอยการหล่อโบราณครับพี่นะครับดูเดวเลขสอง นะครับเลขสองนี่สวยมากนะครับไม่ใช่สวยธรรมดาพี่สวยมากมาก นะครับรุ่นสอง นะครับจะเป็นนิยมหรือเปล่าหางกระรอกสามร้อยเนี่ยไม่รู้ละนิยมหรือไม่นิยมหรือใส่กันแหลกนะครับองค์นี้สำหรับองค์นี้ที่พี่นัทนะครับเขาเรียกว่าหน้านกฮูกนะครับพี่หยานี่ครับพี่ชายทุ่งนะครับอ่าชายทุ่งหน้านกฮูกนะครับโอ้โหสุดจริงๆครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะดูเนื้อดูผิวพรรณนะครับชายทุ่งเผื่อท่านใดแบบอุ้ยกำลังเร็งหรือกำลังมองหาอยู่นะครับหน้านกฮูกวัดชายทุ่ง สามร้อยนะครับสามร้อยรัวไปเลยเออรัวไปเลยพี่อันนี้ใช่หลวงปู่นาคไหมโพย้อยเนี่ยนะครับมาโพย้อยๆแบบเนี้ยนะครับพิมพ์สมาธิโพย้อยๆแบบเนี้ยพี่นะหลวงปู่นาควัดพระคลังหรือเปล่าพี่บอกผมแบบนี้แล้วกันสมเด็จโพย้อยๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่นาคนะแล้วพระสวยมาก พระเพิ่งได้มานะพี่นะในชุดรอบเช้าในการพี่อาพระเพิ่งได้มานะพี่นะเพิ่งได้มาในชุดรอบเช้าเลยเอาจัดไปครับพี่เบาๆสามร้อยนะปู่นาค นะครับปู่นาคแล้วก็ซุ้มกอโอ้โหนี่เก่าจริงนะครับแร่มะขามนี่งามจับใจเลยนะมันเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับแร่มะขามนะ ดูดิ แร่มะขามงามจับใจ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทเราก็หลวงพ่อทองครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะนะหล่อโบราณ นะพี่ดูคราบร่องรอยธรรมชาติร่องรอยการหล่อนะครับหลวงพ่อทองนะ นี่คราบร่องรอยธรรมชาติร่องรอยการหล่อ สามร้อยบาทนะครับพระทองเขากบเอาไปสามร้อย สามร้อยแล้วก็มาเหสวนนะครับเอาสวยจริงอะพี่ดูนี่เห็นไหมเนื้อเนื้อชิ้นเขาเรียกว่าเก่าแบบร้าวลั่นนะครับเออเก่าแห้งร้าวลั่น นะครับมเหสวนนะพี่นะสายเหนียว ไม่ควรพลาดนะครับสายเหนียวไม่ควรพลาดสำหรับมเหสวน โอ้เก่าจริงนะครับเก่าจริงเดิมจริง สามร้อยบาทนะครับไม่เหสวนนะไม่เหสวนเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นเทวรูปนะครับพี่จ๋าเป็นเทวรูปครับพี่นะครับรูปทรงคล้ายๆกลุ่ฮอดนะครับเป็นเทวรูป รูปทรงคล้ายๆกลุ่ฮอด เนี่ยพี่ดูรูปแบบรูปทรงเนี่ย เนี่ยคล้ายๆกู่ฮอดนะ เอาสามร้อยนะครับเป็นเหมือนเป็นพระหินนะพี่นะพวกหินจุยเจียพวกกู่ฮอดคล้ายๆแบบนั้นนะอันนี้ผมผมเพิ่งได้มาพี่เดิมจริงเอาไปสามร้อยนะครับน่าน่าคิดน่าวิเคราะห์นะครับอ่าน่าคิดและน่าวิเคราะห์นะครับแล้วก็พระชัยโอ้โหพี่พระพระแบบนี้จะพลาดยังไงดูดิพระชัยวัดสุทัศน์อ่ะ พระหล่อโบราณค่าฝุ่นฝุ่นหิ่งหิ่งเดิมๆเลยพระชัยวัดสุทัศน์ สามร้อยบาทนะครับพระชัยวัดสุทัศน์ นะครับอ่าพระชัยวัดสุทัศน์ไปสามร้อยสามร้อยแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้ผมจัดให้ในราคาเบาๆครับพี่นะครับเหรียญของหลวงพ่อ เอา ลืมชื่อไปใช่แก อะไรพ่อเนียมวัดเสาธงทองเออนี่ครับลืมชื่อนี่แกช่วงเช้าๆชอบอื่นๆหน่อยพี่นะครับหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองนะสองสี่กว่าครับพี่เทวดาดีดพินนะครับพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยผมโม้หรือเปล่าหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทอง พ่อเนียมเอา เอาไปห้าร้อยโอ้โหพี่เหรียญแบบนี้ราคานี้ไม่มีแน่นอนผมกล้าการันตีตรงนี้เลยว่าไม่มีแน่นอนพี่นะครับราคาห้าร้อยนะครับเหรียญสวยๆเลยล่ะนะครับเหรียญสวยๆเลยล่ะพี่นะครับแล้วก็ปู่ทวด เนื้อเหลือง นะครับพี่จ๋าเนื้อเหลืองหล่อวัดนะครับเอาได้ความสวยได้ความกระชับนะครับมันไม่ได้สวยหรอกพี่เขาเรียกว่าคลาสสิกนะครับอ่าไม่ใช่แบบสวยเลิศเบลอ perfect กันได้หรอกพี่เขาเรียกว่าคลาสสิก เห็นไหมดูเนื้อพระดูผิวพรรณดูรอยย่น เอาเอางี้แล้วกันองค์นี้นะ สามร้อยนะครับมันคลาสสิกจริงๆครับพี่น้ำเนื้อเหลืองนะแล้วก็ขุนแผนครับพี่นะครับองค์นี้เป็นบั้นก่างพายคู่นะครับในพี่พี่จ๋าบั้นก่างพายคู่โอ้โหพี่สวยนะครับฝุ่นละอองนี่ถึงก็เข้าไปด้านในเลยอ่านะครับพี่ฝุ่นละอองนี่ถึงก็เข้าด้านในเลย เก่าแห้งเดิมและ ธรรมชาติ นะครับพี่พี่อาเก่าแห้งเดิมและธรรมชาตินะครับแล้วผิวพรรณก็เป็นแบบนี้แหละพี่นะก็เรียกผิวพรรณธรรมชาตินะครับพี่พี่จ๋าเขาเรียกว่าผิวพรรณแบบธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยผิวพรรณเขาธรรมชาตินะพี่นะมันไม่ค่อยได้เจอหรอกพี่แนวพระทรงนี้นะเอาสามร้อยพายคู่ พายคู่เอาสามร้อยครับพี่สมเด็จนะครับมันสมเด็จมีไม่กี่องค์เองพี่นะสมเด็จนะองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีหรือเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะ นะครับอาจจะเป็นเกศบัวตูมนะโอ้โหได้ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่จ๋าอาจจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเดี๋ยวผมเขียนราคาติดไว้ให้นะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับพี่พี่จ๋าสำหรับองค์นี้เอาไปสามร้อยสามสิบบาทนะครับเนื้อพระแบบธรรมชาติเลยพี่นะครับแบบไม่ต้องไปรังสรรค์หรือเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นมาแบบไหนเราจัดให้แบบนั้นเลยพี่นะครับในชุดรอบเช้านะเม็ดมวลสารที่เป็นเม็ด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 นะพี่นะแก่มวลสารแบบนี้น่าจะเป็นวัดระฆัง นะครับพี่พี่แก่มวลสารแบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นวัดระฆัง สามร้อยสามสิบบาทนะครับบอกสมเด็จสามร้อยสามสิบผมรู้เลยว่าองค์เนี้ยนะครับเพราะว่าผมเขียนราคาติดไว้นะครับจะได้ไม่ต้องสับสนกันพี่เนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบเนี่ยเห็นไหมสามร้อยสามสิบบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้ นะครับไปกันต่อเฮ้ยเนี่ยขุนแผนอะไรไม่รู้พี่เนี่ยอันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะสำหรับขุนแผนนะพี่ดูเนื้อเดี๋ย นะครับเป็นเนื้อคล้ายเนื้อพวกเนื้อว่านสบู่เลือดอ่ะนะครับแล้วก็ลงทองด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นกุมารมีสายสิญจน์แล้วก็มีตะกรุดที่จานอยู่นูนๆเห็นไหมอ่านะครับแล้วมีมีกุมารมีสายสิญจน์แล้วก็มีตะกรุดอันนี้เขาเรียกว่าสายเข้มขลังนะครับสายของแรงนะครับสายเข้มขลังสายของแรง สามร้อยนะครับผมไม่รู้ที่หรอกพี่นะมันเหมาติดมาด้วยนะในชุดรอบเช้านะแล้วก็วัดเกต องค์นี้ได้เก่าแบบสะเทือนเลื่อนลั่นนะครับพี่ดูความเก่าก็ดินะครับพี่พี่จ๋าเป็นหกชั้นอกตลอดนะครับเก่าแบบสะเทือนเลื่อนลั่น โหเก่าจริง นะครับเก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริง เนี่ย เก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริง องค์นี้เอา เอาสามร้อยวัดเกตนะครับพี่จ๋าวัดเกตเอาไปสามร้อย วัดเกตสามร้อยแล้วก็องค์นี้ อันนี้เป็นขุนแผนหน้าค่ายนะครับพี่จ๋าขุนแผนหน้าค่ายครับพี่นะครับหลวงพ่อโหนงโอ้โหเป็นไงผิวธรรมชาตินะครับพี่พี่หลวงพ่อโหนงนี่ผิวก็ธรรมชาติเลยนะนะครับพี่พี่จ๋าไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งเลยพี่นะครับธรรมชาติแบบนี้นะครับจัดไปที่สามร้อยอ่ะราคาแบบขย่มเขย่าใจในชุดรอบเช้าของเรานะครับ สามร้อยบาทนะครับนี่เป็นไงแบ่งนะครับแบ่งอันนี้จะเป็นหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ นะครับพี่พี่จ๋าเป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์แซยิดหรือพิมพ์อะไรของเขานี่แหละนะบางทีเขาเรียกชื่อพิมพ์เขาไม่ถูกหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับโอ้โหวัดนี้ต้องสุดยอดเลยละพี่ดูเนื้อดิโอ้โหดูเนื้อดูผิวพรรณดูธรรมชาติพระดิ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยหลวงปู่ทวดกับพี่นะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ ดูแล้วกันพี่เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับนะโรยแร่นะครับนี่จะเป็นเม็ดแร่ดำๆอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้เม็ดนี้เม็ดสวยนะครับอ่าเม็ดสวยเม็ดดั้งเดิมเม็ดธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ นะครับปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จ องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์อกคุดนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนะพระมนงกัวนะครับเนื้อออกจะจัดจ้านหน่อยนะครับเนื้อก็ออกจะจัดจ้านหน่อยครับพี่นะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะ จัดจ้านนะครับโอ้โหสุดๆนะครับนี่อกคุด เขาเรียกอกคุดเก่าแบบจัดจ้านครับพี่นะร่องรอยก็อาจจะมีก่อนโดนใช้โดนแขวนมาบ้างนะครับก็ก็อย่างว่านะพี่นะนะครับก็เป็นพระที่เดิมๆจริงๆอ่ะ สามร้อยอกคุดเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับสำหรับอกคุดนะแล้วก็หลวงปู่ทวดกับพี่นะครับเขาเรียกว่าผิวแดงพี่นะน้ำแดงเขาเรียกอะไรแดงแป๊ดๆเลยแดงแสบหูแสบตาเลยพี่นะครับผิวไฟแดงๆเลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดกับพี่เบตง นะครับพี่พี่อ่าหลวงปู่ทวดเบตงเนื้อสวยๆนะครับอันนี้ผมดูเป็นของอาจารย์นองนะ นะครับแล้วเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนไม่ค่อยมีเลียนแบบพี่แบบนี้นะขออาจารย์นองนะครับอาจารย์นองครับพี่นะครับเบตงนะ เอา เอาห้าร้อยนะครับผิวแดงๆแบบนี้แหละพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเบตงหลวงพ่อกวย อันนี้จริงๆอ่ะหลวงพ่อกวยเขาเนื้อสวยนะครับเออหลวงพ่อกวยนี่พี่นะนะเป็นรูปหล่อเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะหาผมมั่วนะครับอ่าเดี๋ยวจะหาผมมั่วพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะ นะครับรูปหล่อปั๊ม หลวงพ่อกวยเอาสามร้อย นะครับพ่อกวยเอาสามร้อยสมเด็จวัดระฆังนะพี่ นะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะพี่ดูโซนเนื้อเนี่ยนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับลงรักดำบางๆในพี่นะแก่ปูนเปลือกหอยลงรักดำบางๆอันนี้สวยจริง อ่านี่สวยจริงครับพี่แห้งๆเลยนะ นี่ แห้งหิ้งเดิมและธรรมชาติ นี่ครับแห้งหิ้งเดิมและธรรมชาติเลยดูดิ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่พี่จ๋าพิมพ์ใหญ่คราบรักดำพี่พี่ยังพอมองเห็นอยู่เลยนะครับลอกร่อนเป็นสะเก็ดเลย นะครับพี่พี่จ๋าลอกร่อนเป็นสะเก็ดเลยนะ สามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้พี่พี่จะได้ดูราคาไปได้เลยว่าเฮ้ยองค์นี้มันราคาเท่านี้นะนี่ครับพี่สามร้อยห้าสิบบาท นะครับอ่าสามร้อยห้าสิบแล้วก็หลวงปู่ยิ้มครับพี่นะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ สำหรับปู่ยิ้มนะครับเอาละพี่นี่ดูความสวยเนี่ยนะครับหลวงปู่ยิ้ม สุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ ของเราในชุดนี้ เผื่อท่านใดชื่นชอบหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะในเลี่ยมเลย สามร้อยบาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนพี่นะสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ